มาดูช่องของเพื่อนของเพื่อนของพี่กันค่ะ ก็คือน้ำตาลตอแหลนะคะ ขอโทษด้วยค่ะที่มีคำหยาบใช่แค่ นี่แค่นับแต่งเพื่อชวนแค่ดูสิแค่
น้องนอนแล้ววู้ฮู้ได้เล่นเกมสบายสบายว้าว เลิศอรุณกะ
ดูแล้ว ใช่ค่ะแต่น้องบอกว่า
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วกลางวันไม่นอนเลย ในที่สุดก็นอนแล้ว
ตั้งบอกว่าชื่อว่า
น้องนอนแล้ว
น้องอะไรสักอย่างนะคะ แต่น้ำตาลบอกว่า มีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆนะคะ
น้องนอนแล้ ว
ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆเป็นคาแบร์นะคะ
น้องนอน
น้ำตาลบอก Care Bear ค่ะ ตัวใหญ่ๆน้ำตาลบอกว่าให้พ่อสั่งพ่อเล็กๆนี่ค่ะ นี่ค่ะตุ๊กตา Care Bear เอามาวงเลยค่ะ นี่ค่ะมอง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  จะมองให้ดูนะคะ แล้วตุ๊กตายังไง หูมันไม่เห็นอะ วิ่งเงี้ยวเงี้ยว ตาตา เงี้ยว เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะตาของจริงเลยค่ะแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย